God, oh. Happy birthday, to you. <laughs> Happy birthday, hallelujah. Happy birthday, <laughs> Happy birthday, <hallelujah. laughs> Happy birthday ไอ้ฐานว่าอะไรหัวเต็มหัวเตหัเต็มหัวเต็มหัวเต็มหัวคร้บเอาเอา เอาจะขอเลยไนเหรอ,อบอกว่าไม่มีเค้กอ่ะเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไรสงสามว่าเกิดยาย่วง,งอกยาย่วง,งอก่วง,งอกคืออะไรไอสิ่งที่เกลียดที่สุดในโลก <laughs>